ละครเรื่องนี้นะคะที่เรียกได้ว่าเปิดไวแล้วก็ปิดไวเลยนะคะแถมส่งท้ายด้วยความฮาค่ะด้วยการให้ทีมงานเนี่ยนะคะเซอร์ไพรส์เจ้าของวันเกิดแบบไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัวกันเลยล่ะค่ะ ก็หลังจากที่ช่วงเช้านะคะที่เมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะเราได้ให้ชมภาพนะคะ ให้อาหารนะคะไปเลี้ยงอาหารค่ะเด็กที่บ้านปากเกร็ดแล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังโชว์สปิริตต่อนะคะด้วยการไปทำงานต่อไปถ่ายละครต่อในกองละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวค่ะในคิววันถ่ายทำวันสุดท้ายด้วยนะคะสำหรับนักแสดงพระเอกหน้าทะเลนอย่างพี่ Tui Kiatkamol ค่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นวันครบรอบวันเกิดนะคะทางทีมงานก็ไม่พลาดค่ะก็เลยจัดให้พี่ตุ้ยเนี่ยนะคะอัดแค่2ซีนเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็นี่เลยค่ะก็ร่วมกันเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะให้กับพี่ตุ้ยด้วยเค้กก้อนโตนะคะจากผู้จัดแล้วก็ทีมงานค่ะพร้อมทั้งมีของขวัญวันเกิดที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเพราะว่าขอบอกว่าเป็นของขวัญสุดสยองนะคะสำหรับพี่ตุ้ยเลยแต่ว่าของขวัญอันนั้นเนี่ยนะคะจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปตามชมกันค่ะ
โอ้สยอง ครับ
โอ้
เค้กเหรอเฮ้ย ขอบคุณครับ
กลัวกบพี่ตุ้ยกลัวกบ
ก็ดีใจครับขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆท่านครับทั้งที่ เป่าเค้กวันเกิดให้อะไรเงี้ยครับขอบคุณครับ
จริงๆ พวกเราตั้งใจจะให้กบจริงตุ้ย
ว้าย
แต่กลัวตุ้ยจะแต๋วแตกมากกว่านี้ <laughs> ก็เลยเอาแบบปราณีนิดนึงเพราะว่ามันออกสื่อด้วย
เคยนะ
เดี๋ยวน้องจะดูตุ๊ด
ใช่ฮะ ใช่ฮะผมยอมรับครับว่าผมกลัว
อ้าว มันรู้ความจริง
เห็นแค่กบปลอมก็กลัวแล้ว
คือเรากลัวกบเขาก็เลย
ฮะ จริงๆผมกลัวทุกอย่างในโลกนี่แหละครับ <laughs> แต่คืออันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เจอในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะใจหายฮะทำไมมันเร็วเหลือเกิน
แต่สนุกมากนะแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าพร้อมกันหมด
ใช่ไหม อือฮึ
ก็เลยกลายเป็นสนุกกันหมด เพราะว่าวันไหนเจอกันเยอะๆครบๆอย่างวันนี้ก็จะขำกันอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่แคสพ่อแม่มาน่ารักมากอ่ะ ทั้งอาต้อยทั้งพี่จิ๊กคือแบบ ขำทุกวันอ่ะ
เข้าขา
ทุกวันเขาก็จะมีอะไรเล่นเขาหาอะไรมาเล่นของเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ฉากเมื่อกี้เอายาดมยัดไป2รูแต่ตอนซ้อมไม่มี
ไม่มี
ของจริงมีก็จะขำกันหลุดกันอะไรเงี้ย
ใช่แต่อย่างพี่จิ๊กนี่คือจะแกเทคตลอดอะค่ะ คือจำบทไม่ได้บ้างงงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นขำไปแต่
ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับน่าจะได้ดูกันนะครับเป็นละครตอนเย็นนะครับฝากไว้ด้วยกับช่อง3ครับผมสะใภ้เจ้าสัว
จริงๆมันอยากให้ดูเพราะว่าเป็นละครคลายเครียดนะคะช่วงนี้เพราะว่า ดูอะไรที่มันยิ้มๆนะก็ทำให้ชีวิตสดใสขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เป็นเล่นละครเย็นด้วยค่ะ ก็อยากให้ติดตามเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เล่นตลกนานมากแล้ว แล้วเรื่องนี้ก็ได้ทำอะไรบ้าๆบอๆเยอะเหมือนกันก็อยากให้ติดตามด้วยนะคะ
ใช่
อืม
ก็ต้องเรียกได้ว่าโชคดีเลยนะคะสำหรับเจ้าของวันเกิดนะคะ
ต้องครับ ครับ
อืม
ก็คือเป็นวันเลี้ยงปิดกล้องด้วยวันที่ถ่ายทำวันสุดท้ายด้วยนะคะก็
ครับ
แหม
รวมไปทั้งไอ้นี่ของขวัญที่ทีมงานสรรหามาให้อีก
โอ้น่ากลัวผมเห็นแล้วขนลุกเลยครับผม
กลัวกับเขาบ้าง
โอ้โห
ตัวหน้า
กลัวเหมือนพระเอกบ้างอะไรอย่างนี้
กบอะไรไม่รู้ตาแบ๊วแบ๊ว
แล้วก็
เปิดมาตาแบ๊วมากเลย
<laughs> ถ้า เป็นสาวๆชื่อน้องกบนี่คงจะไม่กลัวนะเออ
ก็ น่าจะน่ารักอยู่นะคะแล้วก็สำหรับละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวนะคะก็อย่างที่พี่เบนแล้วก็พี่ตุ้ยฝากเอาไว้นะคะว่าอีกไม่นานเนี่ยก็คงจะได้ชมกันแน่นอน
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ